ามซุปเปอร์เก้าห้าทีวี Oh yeah จอละจอละ จอละจอละ
มันเต็มไปด้วยอะไรก็ไม่รู้
เอาละ cutscene เนี่ย cutscene นี้ละ
อือหือ อืม
เราจะเจอกับอะไรเนาะ อ้าวเจอกับลุงก่อนเอา อ้าวลุงได้จับเลยนะฮะ มันใช่จับตัวอะไรอ่ะ ฮะ อย่าบอกว่า
ว่าอะไร
คืออะไร ตั๊กแตนเหรอ เอาเรียบร้อย
ลุงตือเป็นอะไร ลุงตือโดนอะไรอ่ะ หรือว่าลุงตือจะเป็นสัตว์ประหลาดอีกแล้ว
ไอ้ลุงโดนตัวอะไรไม่รู้เข้าท้อง
Kid! Kid! Help me out here!
ช่วยฉันด้วยโอ้โห
มันทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ
มีตัวอะไรลูกอยู่ในท้องลุง ตั๊กแตนเมื่อกี้
เราจะได้ อะไรไหม อุ้ย
อ้าว ลุงเสกเราเป็นแมลงแล้ว
ใช่
ตายเหม็น
ฮะ
<laughs> เอาแล้วไงเอาแล้วไง ลุงพาเรามาสู้อะไรเนี่ย เฮ้ยลำไส้ลุงโอ้โหไม่น่าดูเลยอะ โอ้มันฟันลุงท้องลุงอยู่แล้วแล้วเราต้องช่วยลุง มาแล้ว ทำร้ายลุงทำไม โอ้ลุงเลือดกระฉูดแล้วตอนเนี้ย เนี่ยดื้อลุงเตือ ตั๊กแตนแขนมรกตนั่นแน่แน่ คิดว่าผมกลัวหรือเฮ้ผมไม่ได้กลัวคุณ เดี๋ยวเจอจัดหนักแน่นอน
โอ้โหลูกน้องพ่อดูสิลูกน้องพ่อก็เป็นเหมือนพ่อเหมือน
มาดิ มามา
ลูกน้องพ่อก็เป็นเหมือนพ่อ
โอ้มันแรงกันนะนี่
เขาลงทุนแต่อะไรก็ไม่รู้
เอาเอาแล้วพ่อไม่พ่อกดแปลงร่างไม่ได้ เออ
แปลงร่างเป็น
เอา โอ้ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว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  อะไรตั๊กแตนมีอะไร เดี๋ยวตั๊กแตนจะแปลงร่างอีกนะ
อย่าบอก
เฮ้ย ยุ่งแล้ว
จะทำอะไร
มัน มันรับคมมีดตัวเองตอนเนี้ย
โอ้ยน่ากลัว
ใช่พ่อก็กลัวตอนนี้ เอาแล้วไงมันโหดซะด้วยสิ เอาแล้วลืมเปลี่ยนโอ้โหแล้วผมลืมเปลี่ยนนี้ด้วยผู้ชมเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน อ่านว่าละ ลืมเปลี่ยน skill โอ้พ่อลืมเปลี่ยน skill โอ้ ยุ่งเลยพ่อลืม
ลืมไม่เป็นไรให้ลูกกลัวท้องลุงตือนี่แหละ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับคุณเอ็นโป
ดูสิลุงตือ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลงตื้อเดี๋ยวก่อนนะผมเปลี่ยน skill ก่อนนะใจเย็น
ลุงตือจะไม่เป็นไรแน่
ผมจะเอาเอาพัดเนี่ย เอาพัดดีกว่าเอาพัดพัดมันดีกว่า
น้องตือจะไม่เป็นไรแน่ใช่ไหมพ่อ
พ่อก็ไม่รู้
ลุงตือจะไม่เป็นไรไหมคะ ลุงตือจะเป็นไรไหม
เป็นไรหรอมั้ง เดี๋ยวจะตัด cutscene ตรงนี้ไปโอ้โหจะเข้าปากลุงตือกี่รอบไม่รู้นะ <laughs> เราอาจจะเข้าปากในปากลุงตือไม่รู้กี่รอบ
ลุงตือจะไม่เป็นไรแน่ พ่อหลงไปหยอกเลย
พ่อก็สยองกันนะลูก แล้วลุงทำไมไม่เนี่ย
ให้พักสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ตัวแล้วนี่อยู่ ใช้พัดไม่ได้ อ้าวพัดดันไม่ อ้าวพัดดันไม่ทำงานอีกโอ้โหยุ่งแล้ว
พ่อพัดเลย
พัดอะไรลูกพัดอะไร
อุ้ยอุ้ยระวัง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 
พัด
ล่องหนก่อน
พัดเราดันไม่เมื่อกี้เราลืมรีรีพัดโอ้โหลืมรีพัด
เราต้องตายก่อนแหละ
อย่าเพิ่งตายเราโอ้โหอย่าเพิ่งเอาอวยพรเพราะตอนนั้นโอ้โหหลบไม่ทัน
หนูก็บอกแล้วไงว่าพ่อต้องตายก่อนเพราะว่าหนูจะให้พ่อไปรีพัดไง
อ๋อจะให้พ่อไปรีพัดโอ้โหสุดยอดจริง
ถ้าพ่อไม่ตายจะไปรีพัดได้ยังไง
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
หนูก็ไม่ได้อยากโปรยพรให้พ่ออย่างนั้นนะ
ขอบค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
แต่หนูก็อยากให้พ่อไปรีพัดรีพัดก่อนพ่อรีพัด
ยังไงพ่อดีแล้วนี่พัดมาแล้วพัดมาแล้ว คิดว่ามาแล้วแหละเดี๋ยวพ่อดูนะเออมาแล้วมาแล้วลูกโอเคโอเค
พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวสัตว์จะมาส่ง พ่อสัตว์กำลังจะมาส่งนะ
เด็กน้อยเก่งมากใช่ใช่ <laughs> โค้ชโค้ชส่วนตัวครับโค้ชส่วนตัว มาทุกวันนี้ได้เพราะโค้ชเลยนะครับเนี่ยบอกเลยเนี่ยแอดมินน้อยผมเนี่ย
เก่งขึ้นใหม่
ฝันก้นมันฝันก้นมันฝันก้นมันลง
คนพูดจะได้ตาย ง่ายๆ
ฝันก้นมันลงฝันก้นมัน นั่นแหละลงฝันมันฝันมัน
พ่อของมาส่งแล้ว พ่อของมา
เฮ้ยพอลืมโอ้ไม่น่าจะใช้ท่านี้เลยเดี๋ยวก่อน พอรีบใช้ไปหน่อย
พ่อพ่อเอาพัดพัดพัดใช้ตัวนี้ไปก่อนใช้ตัวนี้
รีบใช้ท่านี้ไปหน่อย เดี๋ยวเก็บไว้เข้าผักกะว่าจะเก็บไว้รอบท้ายเนี่ย เดี๋ยวรอบนี้ถ้ามันไม่สำเร็จเดี๋ยวเก็บนี่ไว้รอบท้ายดีกว่าผู้ชมมันตีแป๊บเดียวมันก็เป็นแล้วเนี่ย
พ่อใช้พัดเลย
โอ้พอลืมใช้
พ่อใช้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 เอ้ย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 พ่อพ่อทำไมพ่อพ่อพ่อ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อกำลังเติมอยู่ลูก
ให้มันฟันเงาพ่อไปก่อน โอ้โอ้โอ้หมุนหมุนเลยหมุนเลย
โอ้ยโดนอีกโอ้โห
พ่อดำเลือดเลย
โอ้โหพ่อหลบไม่ทันว่าจะเติมเลือด
พ่อสัตว์มาส่ง
อ๋อค่ะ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  โอ้จะหลบท่าฟันมันน้องชมหลบยากกันนะเนี่ยมันอยู่ในน้ำด้วยเนาะ เดี๋ยวนะ เอาตัวอะไรดีนะ เดี๋ยวลุงมาไหม ดูเอาลุงเสือสักรอบนึง เอาลุงเสือ
เอาลุงลุงเสือเลย
ลุงเสือสักรอบนึงก่อนผู้ชม
ลุงเสือตัว ลุงหนูไหมเอาไหม ลุงหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเสือมาสู้กัน
ถ้าลุงเสือไม่ได้ผลก็ลุงหนู ลุงหนูน่าจะได้ผล เหม็น ฉันเหม็นนะ หนูกลัวคลาสซีนตอนที่มัน
<laughs> กลัวคาซีเลยลูก
มันสยองอ่ะ
มันสยองเหรอ
พ่อสยองไหม
นิดหน่อย
สยองเลย
เพราะว่าจะไม่ใช้แยกล่างแล้วเพราะว่าจะค่อยๆตีมันทีละหน่อยดีกว่า
พ่อ แล้วเราจะต้องเอา แล้วเราจะเอา ไฟ สองด้ามเลเซอร์สีแดงเลเซอร์มันมาจากไหนล่ะ เราจะเอามันมาจากไหน เราหนูคิดว่าต้องสู้กับตัวนี้กันแหละถึงจะได้มันมา
Yes มาทำร้ายหลอกท้องลุงตื้อทำไม เอ๊ต้องโดนอย่างไงเจ้า
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
ได้เลยได้เลยโอ้ปอกแขนปอกแขน ลุงจะอ้วกแล้วลุงจะอ้วกนะเนี่ยลุงจะอ้วกนะเนี่ยโอ้จามจามนึกว่าอ้วก นี่ได้ครบแล้วลุงปอกแขนแล้ว ชุดครบแล้ว
I owe you once more for saving my rump.
มันตื่นเป็นอะไรมากไหมเนี่ ย
My belly's not too <laughs> vile, is it?
มันทำมืออย่างนี้
ลุงบอกพุงของฉันไม่ได้
I'm not a meat-eater after all.
แย่ขนาดนั้นหรอก
I hope it didn't
<laughs> แย่มากเลย
repulse you. Well, you fetched it. It wasn't all that bad, eh?
มันบอ กว่าอะไรอ่ะ
อืม
Now that Wukong's armor set is complete,
ไม่ได้ แย่ขนาด นั้นแล้วมันบอกว่าอะไรอ่ะ
we should go to Water Curtain Cave.
มอง ดูต้นไม้อ๋อโอเคโอเคโอ้โหผ่านมาได้รับชม ครบชุดละ
Come with me.